ร่างทองอะไปครับ
เรารู้เลยเหรอว่าเขาคิดร่างทองไป
เฮ้ย ออฟฟิศ
เออ อะไรอย่างเงี้ยเป็นยังไงเป็นยังไงเราเราเห็นร่างทองเขาเราต้องเห็นที่การติดน้อยนะ
เขาสู้ครับผมไม่ออกกำลังกายด้วยไงแล้วรู้ว่าเขาแบบตั้งใจขนาดไหนอะไรอย่างเงี้ยครับใช่ก็เลย
ร่างเขากับร่างเราของใครทองกว่ากัน
โอ้ เอา
ของเราก็ไม่ทองนะ
จะจะบอกตัวเองร่างทองตอนนี้ก็ดูกลัวมันจะคาดหวังเกินไปเดี๋ยวตอนนี้เอาเป็นประมาณร่างปกติกันไป
อ่า
จะร่างทองเดี๋ยวไว้อนาคตเรื่อยๆ
สงกรานต์ที่เตรียมพร้อมที่อย่างกับร่างทอง
สงกรานต์นี้อยากครับ
เอา
สงกรานต์นี้พักผ่อน
มันต้องเล่นน้ำในสงกรานต์เออเสื้อผ้าแบบบางๆโดนสาดน้ำไฟอะไรนี่
ครับ โอ้ สงกรานต์นี้นะครับ ต้องมาที่เซ็นทรัลชิดลม
ตึ้ง ใช่เลย แต่เดี๋ยวก็เดิน
จะได้เล่นน้ำกับนายที่หรือเปล่าเข้ามา
เดินวันวันอันนี้เล่นครับ
ได้เดินครับตรงนี้
คือเดินอันนี้มาช้อปปิ้งก่อนไงเราจะมา
น่าจะเดินเล่น เดินไปเลย
หยิบ item เท่ๆมา
ข้างหน้าตรงนี้ นี่
อ่ะสงกรานต์ที่มี plan จะไปเที่ยวไหนหรือยังไงใจหรือช่วงพักผ่อน
ยังยังยังครับเดี๋ยวดูก่อนว่าจะทำงาน
มันเก็บไปนั่น เราตามไปให้ไปยืนอยู่เบอร์
มี plan ไหมหรือว่าเราดูคนรอบข้างก่อนว่าณขณะตอนนี้แต่ละคนเหมือนพักผ่อนกันหมดเลยถ้าผมทำงานคนเดียวไม่น่า
คืออยากจะเดิน ก็วิ่งไป วิ่งไป
ไม่น่ารอดอะไรอย่างเงี้ยครับใช่ก็แบบเออหรือว่าเราควรพักพักแบบเพื่อแบบ
ทางขวา ปูทางไว้ให้อ่ะ
พักผ่อนกับตัวเองแบบเออแบบ relax ร่างกายให้มันดูสึกก่อน
แต่จริงนะ
เดี๋ยวไปว่ากัน
เดินกลับเป็นทางเดิม เอาไม่ได้เข้าทางอยู่ เดินน่าจะอยาก
เอ่อ พวกผมพวกผมรับอยู่แล้วพร้อมรับอยู่แล้วแต่ก็ดูสถานการณ์ว่าอะไรแบบมันลงตัวไหมไม่ลงตัวเดี๋ยวว่ากัน
เด็ก
โอ้
น่าจะอยาก
พี่เชื่อว่า ผมน้ำตาจะไหลอ่ะ
เอ้า
พี่พีดากอนออกมาผมนั่งอยู่แล้วผมแบบ
น่าน่าน่าจะจอดตรงนั้นก่อน
โอ้คนอะไรจะเท่ขนาดเนี้ย เท่เกินอ่ะแล้วผมแบบไม่ได้แล้วแบบดูมันไฟมันมาแบบ อยากจะ นั่นแหละครับ
แต่วันนั้นอากาศร้อนมากเลยนะ
จริงครับ
จริงๆผมจะไปดูหน่อย
สนุกสนุกครับรู้สึกว่าแต่แต่ดีมากแบบที่เขาเท่มากจริง
เขาเป็นอะไร
ทุกเรื่องเลยคือคือเอาจริงๆคืออันนี้ว่าเขามีมีความสไตล์ที่ชัดเจนมีความฉูดฉาดแบบมันมีเหมือนสีที่มันโดดจากเขาเลยครับแบบเออรู้สึกว่า
อืม อืม แหวน
มันไม่ได้เป็นแรงบันดาลใจที่แบบของเรื่องการใช้ชีวิตคือเราไม่ได้รู้ว่าการใช้ชีวิตเขาเป็นไงแต่เรารู้ว่าในด้านผลงานอาร์ตเขาเนี่ยเขาแบบมันมีลายลายเส้นอักษรที่ชัดเจนแล้วทำให้เรารู้สึกว่าเออ เออเราก็อยากทำอะไรบางอย่างที่มันแบบออกมาให้มันดีเหมือนกัน พี่โรยองใช่พี่โรยองเขาน่ารักมาก เขาแบบเขาเขาเจออะไรนี้แล้วเขาก็ทักบอกว่าลองทำโรซีนะเนี่ยผมว่าทัดใจจังหวะนั้นคือแบบโอ้โหตื่นเต้นแล้ว เขาเก่งทุกคนเก่งครับ ผมเพิ่งเคยมีโอกาสได้ไปดูคอนของ เอ็น ซี ครั้งแรกคือเขาจะไม่ครบวงแต่ผมรู้สึกว่าเขาแบบส่งถึงแบบแฟนๆเยอะมากแล้วแบบมันแบบ เก่งอะเรารู้สึกว่าอันนี้ก็เป็นหนึ่งแบบแรงบันดาลใจที่แบบเราอยาก เก่งอยากฝึกดีเนาะ
ถ้าหุ่นดีได้ถอดไหม
อะไรนะครับ
ถ้าหุ่นดีได้ถอดไหม
เดี๋ยวดูก่อนนะครับว่ามันดีจริงๆไหมถ้าถ้ามันดีจริงๆเดี๋ยวเดี๋ยวดูที่ ครับที่จะบอก
โอเคครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ตรงวัดป่าที่
เหลือเรื่องนี้ใช่ไหม
ได้ครับ
อันนี้ อันนี้กล้องนี้นะครับอันนี้กล้องนี้นะกล้องนี้นะครับหมายเลขหนึ่งสองสามโอเค
อันนี้ขอขวามือด้วยครับ มือถือ
ได้
เออ พี่ดี
อันนี้ขอกล้องนี้ก่อนนะคะ
อันนี้นะคะอันนี้ขอฝั่งนี้ค่ะ อันนี้ขอฝั่งนี้หน่อย วิดีโอนะคะวิดีโอ ไปได้ลองค่ะ อันนี้ ขอวิดีโอฝั่งนี้ ขอกล้องนี้หน่อยค่ะ อันนี้มาใหม่
ขอบคุณมากครับอย่าลืมมาช้อปปิ้งกันนะ
โอ้โห อันนี้ขอวิดีโอขวามือหน่อย เดี๋ยวขออนุญาตพี่ๆเคลียร์ไมค์นะคะเดี๋ยวจะได้ถ่ายแบบ
เก่งน้อง เก่งที่มากขายงานเก่งมากนะนี้ไม่ถึงนี้ก็ได้
พี่จีพี่จี นี่กันหน่อย